สวัสดีครับ พบกับรายการ
พ่อลูกคุยกัน
อ่าวันนี้เรามาที่บาร์ไอติมเขาใหญ่นะ เป็นร้านที่ พ่อชอบนะอันนี้ ไอติมเขาแบบหลากหลายดี นะ
อ๋อเออจำได้ละที่หนูอะนั่งอยู่ข้างนอกแล้วบอกให้พ่อถ่ายรูปให้ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ มาเกือบจะปิดแล้วเขาปิดเร็วนะหกโมงครึ่งนี่กำลังจะหกโมงแล้ว อ่ามีไอติมหลากหลายรสเลย เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งแล้วก็ วันนี้เราจะกินรสอะไรเดี๋ยวมาดู นี่ครับรสไอติมเขาเยอะมากนะ เลือกไม่ถูกเลย น้อยหน่าสาลี่เปียกปูน ขนมตาล มาแล้วนะครับ วันนี้เราสั่งแบบ แปดลูกนะ แต่เขาแถมให้ลูกหนึ่ง มีรสอะไรบ้างปกติ
อืม มะพร้าว ไวท์มอล
มะพร้าว เออพ่อสั่ง
คุกกี้แอนด์ครีมสตรอเบอรี่
ถั่วทอด เออ ต้นไม้สั่งอะไรมา อันนี้อะไร ชมพู่ใช่ไหมเขาแถมชมพู่
เหรอ ไม่เอาสิ
ชมพู่มะยงชิดอ๋อแล้วชอบที่นี่เพราะว่ามันแบบ มีไอติมให้เลือกหลากหลายดีนะ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับโอเค บาร์ไอติม ใช่ไหม
หึ
ชื่อร้านเขาบาร์ไอติม at เขาใหญ่ อิ่มแล้วนะครับ อย่างรวดเร็ว ชอบรสอะไรที่สุดสิที่เรากินกันวันนี้
อืม
พ่อชอบที่เขาแถมมานะชมพู่มันเหมือนแบบ ได้กินชมพู่จริงๆเลย
เหรอ ชอบสตรอเบอรี่
ไอ้แต่คุณกินไอ้นั่น ก่อนเลยนะ อะไรนะ ไบเมาส์อ่ะ
ชอบสตรอเบอรี่
อ่าโอเคชอบสตรอเบอรี่
หนูกินแบบต้องกินของดีๆที่หลัง
นี่ เนี่ยเป็นเทคนิคใช่ไหมเหมือนคนกินก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นทีหลัง สุดท้ายอดกินว่าโดนแย่ง
กินลูกชิ้นเหรอ
<laughs> เปรียบเทียบ
อืม
โอเค
หนูชอบกัดลูกชิ้นครึ่งแล้วก็เก็บครึ่ง
อ่า
แล้วกินลูกหนึ่งไม่คุ้ม
เออโอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ